ทุกคนเคยเจอปัญหาเดียวกับเราไหมคะ เวลาเราจะซักผ้าค่ะ เราเปิดน้ำไม่เต็มนะคะ แต่พอเรามาดูอีกทีนึง มันไหลออกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะคะ แก้ง่ายๆค่ะ
เก็บน้ำไม่อยู่
นี่นะคะ มันจะมีแผ่นฝาพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เราถอดออกค่ะ ก็จะมีน็อตตรงนี้นะคะ ก็จะไขน็อตตรงนี้ ตรงนี้มีน็อตไหมอะ ตรงนี้ไม่มีน็อตเนาะ ก็จะไขน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง ไขน็อตตัวเดียวค่ะ สามารถดึงออกได้เลย นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นวาล์วที่เราเปิดน้ำออกจากถังทิ้งนะคะ ถังน้ำทิ้งอะค่ะ ตัวนี้มันทำให้น้ำไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมตรงนี้กันค่ะ จะหมุนน็อตตรงนี้ออก มันจะมีน็อตกี่ตัว เสร็จแล้วเราดึงออกค่ะ
จะมีหลอก
ออกมาจะเป็นอย่างนี้ เอาให้ดูก่อน ตรงนี้ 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 เอามาตรงนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่นะคะ ในช่องนี้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีอะไรค้างอยู่นั้นค่ะ ถ้าไม่เป็นเหรียญก็เป็นกิ๊บดำค่ะ มันทำให้น้ำเก็บน้ำไม่อยู่นะคะ
เอ้าโอ้แม่นหินมันมีหินอีเดียเห็นว่าน่ะ
มีก้อนหินน่ะ เต็มสกปรก นะคะ เราทำความสะอาดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอานี้ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ใส่เราต้องเอาด้านนี้ขึ้นข้างบนนะคะ ประกอบเข้าไปเลย ให้มันเหมือนเดิม ก็จะลงล็อกพอดี แล้วก็หมุนน็อต4ตัวเหมือนเดิมนะคะ ประกอบเข้าไปให้ เหมือนเดิม อย่าให้น็อตเหลือนะ เขาทำมาพอดีแล้วคือ4ตัว หมุนน็อตครบทั้งหมด4ตัวแล้วนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกตัวนี้นะคะ มาใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ประกอบลงไป ตรงนี้เขาก็จะมีน็อตตัวเดียว เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า น้ำ จะไหลออกไหม จะเก็บน้ำอยู่ไหม เรามาพิสูจน์กันค่ะ มาเปิดน้ำใส่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นเครื่องซักผ้าใหญ่อะก็เลยต้องใช้น้ำเยอะหน่อย ถึงจะรู้ว่า ใช้ได้ไหม นะคะ น้ำอยู่ระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดน้ำไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพักแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเรากลับมาดูนะคะ ระดับน้ำยังเหมือนเดิมค่ะไม่ลดแสดงว่าวิธีที่เราซ่อมเมื่อกี้ยังใช้ได้นะคะเนี่ยค่ะเป็นวิธีง่ายๆค่ะที่รักนำมาแนะนำกันนะคะเราไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างเนาะเราไม่ต้องเอาไปซ่อมที่ร้านเราสามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะไปเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าลืม
ค่ะว่าของเราเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะคะที่เราซ่อมเมื่อกี้นะคะ บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันค่ะต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ